ไอ้นาต้อยแนะนำ
ตัวนี้ ตัวนี้กัด
นะคะลักษณะวัว
ปัด ไมเคิล
ไอ้ตัวนี้ชื่ออะไรนะ
กัดอันนี้จางถือจางเลยไม่เย้ย
อ๋อ ค่ะชื่อช้างเพราะว่ามันตัวใหญ่ตัวผู้ใช่ไหม
ครับ นะ ครับ
เพศผู้
ไมเคิลเรียกปันกัด
อ๋อนี่คือพันธุ์ไม่มีเข้า
ครับ
นะคะ ชื่อพันธุ์ไหนได้แล้วนะ
กัด
พันธุ์กัดไม่มีเข้าเพศผู้ชื่อไอ้ช้าง
ครับ
ตัวเนี้ยค่ะ
ไอตัวนี้ก็จืดดำแล้วนี่ตัวนี้เพิ่งซื้อมา
ชื่ออะไรนะ
ตัวนี้จืดดำเพิ่งซื้อมา
ชื่อดำ
ครับ
มีเขาน่าจะเป็นเพศเมียมั้ง
เนี่ยนี่แก่เกิดเดี๋ยวนี้
เพศเมียแขเกิดแล้วนี่กำลังท้องกี่เดือนได้นะ
นี่ไม่นาน นี่ประมาณ8 เดือนแล้วนี่ไม่นานเกินเลย
อ๋อ ถึงเวลาอีเกิดนี่เรารู้หลวงหน้ามันบอก
ไม่รู้
อ๋อไม่รู้ไม่บอก
มันรู้ไม่ได้เดี๋ยวตึกว่าปั๊บแต่ว่าวัวเกิดปั๊บเรื่องมันจุนเลยกลางคืนนะอันเกิดนั้น
ค่ะ
เกิดตีดิบต้องตื่นนอนเพื่อวัวเกิด
อืมค่ะ
แต่ว่าที่ลำเจียกตันปฏิบัติลูกเกิดปั๊บมันก็ไปเลี้ยรกไปเลี้ยให้ลูกไม่ถึงไง
ค่ะอ๋อคือเจียกสั้นเกิน ค่ะ นี่ก็เพศเมียนะคะ ถึงหน้าตัวหลงเล่งกับที่มันดูเรื่องเล่งหรือไอ้หัวเออ
อันนี้ อันนี้มันเละนะตัวอย่างเลย
อ่า
ครับนะ ถึงปั๊บเดียวไปกินหญ้าเดียวไปกินหญ้าแล้ว
อ๋อ
ถึงมันรู้เรื่องเลยนะ เอาแต่หญ้าไม่ใช่มันเละหญ้านู่นเลยนะมันว่าหญ้าเอามาตั้งไว้ปื้อแม่มันกินเลยแบบนั้นแหละ
<laughs> มัน รู้เรื่องกันนะเล่งรู้เรื่องจริงอ่ะ
นี่ นู่นเลยนู่นแล้วนู่น
ตัวนี้ชื่ออะไรตัวแดงนี่
แดงนู่น อันนี้แดงเลย
อ๋อชื่อแดงชื่อไอ้แดงนะคะพี่ผู้ชม
เห็นไหม นี่มันตีอันตีกลางกันนั่น
ว้ายแดงไอ้แดงค่ะ
มันตีกลางเรียบร้อยนะ
โอ้ไอ้แดงตีระฆังด้วย
อะไรนะ อันตี
โอ้ไอ้แดงไอ้แดง <laughs> ไอ้แดงชอบตีระฆัง
ตีกลางเรียบร้อย นะ
ไอ้แดง ไอ้แดงชอบตีระฆังก็น่าจะเป็นเพศผู้ใช่ไหมคะเพศผู้
แต่ได้ตือ เมียนี่
เอาตัวเมียเลยอ๋อ
ตึงนี้ลูกมันนั่นลูกมัน
อีแดงอีแดงตัวนี้ลูกมันอ่ะ
ตึงเล่ดา ตึงเป่งเพื่อตือมาจ้องเบื่อหน้านู่นลูกมัน
อ๋อนู่นลูกมัน
นะจ้องเบื่อหน้าตือ
ถึงตัวนู่ตัวนู้ตัวนู้
อ๋อนู่นโดด
ระวังวัวระวังวัว ว้าย
เดี๋ยว มันตรงนี้เลยโดด
ตัวนี้น่าดนนะ
ไม่ มันว่าคนตายเลยวะดี
ยายไม่เกี่ยวข้าว
มาดู โอ้ยาเม็ดเปิดดีเลย เดี๋ยวดู
ฮะ
อันนี้เดี๋ยวต้มเตือเพิ่มเปรีนี่หมด
เติมค่าไปเอง
เตือจากเพิ่มเปรีตัวนี้ ด้วย อ่ะ คือการมวดเลยมวดนั่นว่า
ไป
ตรงเกวด
ไอตัวนู้ชื่ออะไรตัวนู้
เดี๋ยวดิ อันนี้โดด
โดดไอโนด
ครับ ลูกตุ้ม
มันฉบตีละค่ะเอามาต่อตัวต่อมาค่ะพี่น้อง
ตัวต่อไปเดินเล่
ตัวต่อมา
เล่ลูกกำปลาแล้ว
เอ้ลูกกำพร้า
เนี่ยลูกกำปลาเก้า
ไอ้ขาว
เนี่ย
ทำไมถึงเรียกลูกกำพร้าคะลูก
ไม่แม่มตาย
อ๋อแม่มันตายนะตรงกลั้นจังค่ะ
เดี๋ยว เนี่ยลูกกำปลาเลย นี่กระเป๋าหน่วยก็ตีกันดิหมด
อ๋อนี่
กระเป๋าหน่วย
ในเร่งมันที่มันรู้เรื่องไหม
เหลวมันแล้วแต่นี่
ข้าว
มันได้ยินแต่ตีเลยเลย
ข้าวอ่ะได้ยินแล้วนู่นนู่นนู่น
อะไรนะ
ข้าวไปกันนะข้าวข้าวไป
ไม่มา
ฮะ
ข้าว
เห็นไหม
โอ้เล่นรู้เรื่องจริงเล่นรู้จัง
อ๋อ
เหนื่อยแล้วมันเหนื่อยนะ
ถ้าเกิดไม่ว่าถ้าว่าใกล้ปั๊บต้องทำใจพอวัวเลี้ยงตรงใกล้
คือเลี้ยงมันก็คือผูก
ครับผูกพัน ไม่รู้นะป่าปล่อยปั๊บบอกว่าไปทอดมาปั๊บมันมาปลองใกล้ปลองมันรู้แม่นเลยปลองนี่ใส่หญ้าไว้
ถึงที่ถ้าว่าเคย มาไทยชีวิตวัวนี่คือ
ได้ไม่ได้เลย
เอาพี่น้องคะถ้าใครมาไทยชีวิตวัวอยากทำบุญก็
ใช่
ติดต่อน้าต้อยได้นะคะ ค่ะแล้วก็ข้างหลังนี้ก็ แม่วัวข้างหลังนี้ก็เห็นว่ามีขี้วัว
เต็มเม็ดเหมาได้เลย
ขี้วัวเต็มหมดเลยนะคะ
แจกฟรีนี่
ถ้าพี่น้องอีเหมาก็คือน้าต้อยแจกฟรีทำปุ๋ยนะคะติดต่อได้ที่น้าต้อยผ่าน
ไม่ใกล้ ทำปุ๋ยได้ไหม
YouTube ของแอนนะคะ ค่ะเอาตัวต่อไปแล้ว อันนี้คือเดินเข้าไปได้ใช่ไหมคะ
มาได้เลย เนี่ยปั่นผู้ยาวไอ้ผู้ยาวนี่ก็เรียกไอ้
ไอ้หูยาว
ไอ้เนี่ยโยง
<laughs> มันแต่
นี่เรียกไอ้โยงใช่ไหมปั่นนี่แบบว่า เพิ่มเรียกโยง
ไอ้โยง
นี่ตั้งชื่อไอ้โยง เดี๋ยวปั่นนี่บรามัน
พันรามันนะคะ นู่นนู่นไอ้น่ะวัวนู่นไปเล่นกับวัวไป
เดี๋ยวนะเล่นนะ
ไม่ต้องก้าวเกม
นี่ขู่มันเลยนะมด
ต้องเล่นกับวัว
นี่ต้องตัวนี่ขู่กัน นี่แต่ว่าป่าตัวนี้มีป่าตัวนู้นลำตัวเดียวนี่ปล่อย
เล่นกันเล่น
แต่เลยวิธีนอน
เห็นไหม
ไอ้นอนเร็วหน่อย
อ๋อ
ได้เลยฮะ
เห็นมาเล่นรู้เรื่องเลยนู้นไอ้นอนเร็วนุ้ยดูจัง
ขึ้นเร็ว
อย่าก็ตาตะวันทีวีอายะ
ออกทีวีแล้วนู้นเชื่อแน่นี่
อายะ ตัวนู้นกาว
มึงเอาตัวตัด
เออ
เอ๊ะ แน่นอนให้ดูจัง
กี่ได้เลย
โอเคได้เคได้
เออหนังนะ
หนังได้เหรอ
เออหนังได้เลย
ปิดไม้อะ
ไม่มี
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
อายะ
ยะ
เออนะ
มึงไม่โอ
ว้ายนิ่มมาก
นอนเลย
นิ่มมากเลยหนังทิ้งหัวเลยนะพี่น้องชื่ออะไรนะ
อายะ
ยะ ตอนนี้มันคือมันกำลังนอนเคลิ้ม
เกิดวันปียะ
อ๋อ ชื่อปิยะนะคะเกิดวันปิยะนี่ครั้งแรกเห็นได้หนังบนหัวโอ้นิ่มจังคนมันนิ่มจังนะ
อ๋อ
ไม่เกี่ยวเลยเคยจำได้
โอ้ย
เออโอ้จ้ะ
ดิว
ไม่เกี่ยวเลย
หนังใบจังนี่ เน่นดูจังเลย นี่ผีเชื่อได้นะผีนุย ผีนุยนี่จะเล่งเบ่านุยนี่จะเล่นกับวัวรูเรือง
อ๋อเลยนะ
นี่วัว ชื่อว่าน้องปิยะนะคะ
มีเพื่อนเป็นวัวแล้ว
มีเพื่อนเป็นวัวเล่นกับวัวรูเรืองเห็นไหมอะคะ เนี่ยเน้นดูจัง
ไปเรียกข้าวขู่กันนะ
นี่รับว่าเพื่อว่ามันต่ำมัน
ไม่มันแบบนั้นแหละ
มันต่ำนุยมันอ่อน
แบบว่าถ้าคนน่ะมันอะไรมันอ่อนนั่น
มันอ่อน
จริง
นี่คุณเลยว่าคุณเลย
เอาเลยนะ
เอามันอ่อน โอเคโอเค
จัดเจนเลย
ดูจัง ตัวนัว
เตื อนี่กาวไอ้นั้นขู่กัน
เอ๊ะมาตั้งนี่
เตือนี่อันนี้ถือมาขู่กันเลยว่ายาเตือนี่กาว
กาว ไอ้กาวซื้อผู้เกิดวันที่เก้า
อันนี้คือตอนที่กาวเรียกาว
ค่ะซื้อกาวเนี่ยตัวนี้เลยมันแน่งนะ
อ๋อไม่มันนี่เป็นนั่นความผูกพันการเลี้ยงวัวการเลี้ยงสัตว์
ผูกพันนะคือว่ามันไหนนี่
เลี้ยงเพื่อก็ได้ในหมดอดหญ้าเพื่อไอ้อดน้ำ
มันรับว่าเพื่อรับไม่ว่าแกงรับอ่ะ
ไม่ปะนั้นเลย
คุณมากะลุย
นี่
กัปตันมาแค่วัวมา
มาเกี่ยวกับรถพี่มาเร็ว มาอยากกันทุกวันนั้น
มาเร็ว มากับพี่เกลกันมาเร็ว
รู้ได้ไอ้ว่านู้นเลยเนาะเห็นไหม
ไป เดี๋ยวตัวนุ้ยปิดไม้วัวทำไมเนี่ยครับพี่ชื่ออะไรนะ
มาเล่
อ๋อวัวกินนมวัวกินนมครับผม
วัวกินนม
พี่นุ้ยครับผมเด็กเลี้ยงวัวนี่
พี่นุ้ยเด็กเลี้ยงวัวนะคะแล้วก็มาเล่เดี๋ยวพี่นุ้ยเล่าที่ว่าวัวแม่มันชื่ออะไรลูกมันชื่อผือผู้ตัวเมีย ถึง
แม่มันเจอดำครับ
ข้าไปเล่แกได้มานี่มันนี่ครบไม้อันนี้
มาครบไม่วัวแต่ระวังมันจนนี่
โอ้จริงเลยเสี่ยวจัง
ตัวเดียวนั่นแหละ มันคือว่าอันตรพานในโคกอันนี้
เนี่ยอ้วนไอ้อ้วน มันเชื่อได้ครับไอ้ตัวนั้นตัวนู้นตัว
อันนี้เพิ่งเกิดดูตรงตั้มมาจากว่องเลยครับ
มาตัวนู้นเชื่อได้นู้นเชื่อได้นู้น ตัวเมีย
อันนี้ครับ นินครับเมนิน
ชื่อแม่นิน
ครับผม
ซึ่งกาลูกมันกี่ตัวคะ
ลูกกี่ตัวแล้วนะตัวนี้ กี่ตัวแล้ว นี่ตัวที่กับปูเป้นะครับ
ตัวผู้เอาถึงนี่มันกำลังกินนม
ครับผม
แม่มันนะคะ ธรรมชาติเลยเลยรุ่งมันกินกี่นาทีได้อัน
ผมกับบอกไม่ถูกกันครับ
แต่ยิ้มไม่ยิ้มนะ โอเคค่ะ
เดี๋ยวเราไปตัดก่อน